สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานกับหมอนุชแม่นยำเฉียบขาดนะคะ เฉียบขาดมากจน FC บอกทนรอไม่ไหวแล้ว แชทเข้ามาว่าช่องเจ้หมวยเบิกบานว่าทำไมกักตัวหมอนุชไม่ปล่อยคลิป ไม่ได้กักนะคะ คุณหมอนุชไม่ว่าง คุณหมอนุชเพิ่งว่างนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยออกเลยรัวๆรัวๆเลยตั้งแต่วันนี้โอเคค่ะ
จ้ะ แล้วรัวรวดเดียวจบเลยค่ะ
นี่คือเราจะทำนายราศี
ราศีธนูค่ะ
ค่ะ
ราศีนักปราชญ์นะคะ
ค่ะ
ราศีธนูราศีนักปราชญ์นะคะ
ราศีนี้ใครเกิดเป็นคนเก่งอารมณ์ดีใครอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
เป็นคนราศีที่เสียสละเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติเราต้องบอกว่าทั้งส่วนรวมและประเทศชาตินะเขาต้องการราศีนี้นะเพราะราศีนี้จริงๆแล้วจิตใจเขางามมาก
ค่ะ ค่ะ
พี่นุชรู้จักคนเยอะราศีนี้นะ ลูกค้าพี่นี่แหละจิตใจเขาจะงามงามจริงๆงามเหมือนเขาทำเพื่อตัวเขาเองและประเทศชาติ นะแต่เดือนนี้เป็นเดือนผันผวนเรื่องงานเหลือเกิน ผันผวนอะไรหรืองานมันเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็สองงานสามงานแล้วเป็นงานที่มีปัญหาบริหารเวลาไม่ค่อยได้
ค่ะค่ะ
ผันผวนเรื่องเวลาก่อนกลางเช้าแบบหนึ่งกลางวันแบบหนึ่ง
ค่ะ
ปรับตัวไม่ค่อยทันอันนี้ต้องปรับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเวลาให้ได้นะคะค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเหนื่อยสำหรับราศีธนูเดือนนี้
ค่ะ ค่ะ
พลังไม่ค่อยมีรู้สึกจะมีแต่ความวุ่นวายหรือจะเกิดการเดินทางแบบกระทันหันไม่ได้เตรียมตัว
ค่ะ
คือว่างานก็เข้ามาแบบปุบปับ คนนี้จะเอาอย่างนี้คนนี้ก็จะเอาอย่างนี้
คือกูจะบ้า
แล้วกลายจะกูก็เป็นบ้าเลยคนเดียวกูเลยเป็นบ้าแล้วกูกลายเป็นบ้าก่อนนะเหมือนวุ่นวายผันผวนเอาตกผลึกเอาแน่ไม่ค่อยได้
<laughs> ค่ะ
เราต้องอาศัยกำลังใจแล้วก็ความเข้มแข็งแล้วบริหารจัดการเวลาให้เป็นว่าจะทำยังไงเพราะว่ามันเหมือนเอาแน่ไม่ได้ถ้าทำงานมีนาย
ค่ะ สติสติ สติ
ก็บอกนี่ก็จะเอาอย่างนี้ไอ้คนนี้ก็จะเอาอย่างนี้ตกลงกูจะไปทำตามใครดีวะเนี่ย
น่าเห็นใจนะคะ
ใช่ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนที่น่าเห็นใจนะคะ
สำหรับราศีธนู
ค่ะ เป็นราศีที่น่าเห็นใจนะคะ
นะคะ
แต่จริงๆแล้วราศีนี้เป็นคนน่ารัก
เป็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวมไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวเลยนะ
ค่ะ ไม่มีค่ะราศี
สัมผัสลึกๆเลยจิตใจงามมาก
นี้หมวยรู้จักมาหลายคน เป็นคนที่น่ารัก
ธนูเนี่ย
เป็นคนอารมณ์ด
เป็นคนที่จริงแล้วเป็นคนทำเพื่อบ้านเมือง
ี ค่ะ
เป็นคนเพื่อส่วนรวมจริงๆ
ค่ะ
อันนี้ต้องยอมเขานะแต่ว่าเดือนนี้เห็นใจแกมากเพราะว่างานแกเข้ามาเยอะสมควรสมน้ำหน้างานเยอะ งานเยอะนะฉันต้องสมน้ำหน้าเพราะเดี๋ยวคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้เดี๋ยวคนนี้ก็จะเอาอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้ก็จะแบบนี้ตกลงกูจะทำยังไงกูอยู่ตรงกลางเนี่ยบางทีก็มีงานเดินทางกระทันหันอะไรเข้ามาพร้อมๆกัน
ทำไม เออ เออ จ้า
กูสติสแตกแล้วเดือนนี้
โอ้น่าสงสารนะ
เขาบอกอย่างนั้นนะ
เดือนนี้เป็นเดือนน่าสงสารนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเดือนหน้า ธนูนี่ยิ้มได้เลยค่ะเดือนนี้ใจเย็นๆนะตั้งสติสวดมนต์ตั้งสติดีๆ
ค่ะ
จะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่มีปัญหาดอกธนูเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วเพราะว่าธนูเขาเป็นมืออาชีพ
อ่า
มืออาชีพเพราะว่าเป็นชีวิตเขาเริ่มต้นทุกอย่างนะมันจะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจเริ่มต้นทำนั่นทำนี่พร้อมๆกันบางครั้งจะมีการลงทุนต่อยอดมาพร้อมๆกัน
เขาเป็นราศีที่ไม่ค่อยเครียดด้วยนะคะ
เขาไม่เครียดหรอก
ราศีนี้เขาเป็นเจ็ดราศีแบบว่าอารมณ์ดีซะส่วนเยอะ
เป็นราศีแห่งการเดินทาง
ค่ะ
เป็นราศีแห่งการเป็นคนมองโลกนี้ในแง่ดี
ใช่ค่ะ
เป็นราศีนักบวชก็ได้เพราะว่าเขาเป็นนักเดินทาง
นั่นแหละนี่
เป็นราศีแห่งการผจญภัย
นั่นราศีธนูอ่ะสุดหล่อหนูอ่ะ
เป็นราศีแห่งการผจญภัยนะคะจะเป็นสไตล์นี้
<laughs> อืม ค่ะ
เป็นคนผจญภัยแต่ทำเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักปกครองนะเพื่อเป็นผู้ให้คนอื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนเลยเขาชอบช่วยเหลือเขาหวังดีต่อประเทศชาติเราจริงๆนะเราต้องยอมนะเขานะเราต้องยอมค่ะในฐานะที่หมอนุชมีเพื่อนทุกๆราศีย่อมรู้ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้ดูดวงให้ทุกราศีก็ย่อมรู้ดีค่ะ ดูราศีละเป็นร้อยกว่าคนน่ะมันจะรู้ไหมล่ะ
อ่า
นะคะมังกรก็มีน่าจะร้อยกว่าคน
ค่ะ
กุมก็เป็นร้อยธนูก็เป็นร้อยค่ะเพื่อนอยู่ในเซตหมอนุชจะสัมผัสได้
ค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะ
ก็คือเดือนนี้แค่ ย่อมเหนื่อยหน่อยนะคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อยอดทน
อดทนนิดนึงอดทนนิดนึงนะคะ
ผันผวน
เดี๋ยวก็ผ่านค่ะอดทนนิดนึง
ไม่ได้พักผ่อนระวังสุขภาพด้วย
อ๋อ
ระวังกล้ามเนื้อเส้นเอ็นด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณธนู
แต่โดยรวมก็ไม่มีปัญหาหรอกผ่านได้สามารถบริหารจัดการไปได้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดการผันผวนเรื่องงานเพราะที่มันเข้ามาพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ
อืมก็คืออดทนนิดนึงเดี๋ยวก็ผ่านแล้วนะคะ
จ้า
ก็คือทุกคนที่จะดูดวงกับหมอนุชนะคะหมวยจะใส่ใต้ลิงก์เบอร์โทรหมวยจะใส่ใต้ลิงก์ตรงหน้า เพจไปเลยนะคะตรงหน้าอยู่ในช่องไว้เลยนะคะ ใครโทรมาไม่ติดก็แสดงว่าหมอนุชนี่ติดสายดูดวงอยู่นะคะทักหมวยไปก่อนก็ได้ให้ทุกคนทักหมวยก่อนนะหมวยจะทักหมอนุชมาให้ก่อนก็ได้นะคะ คือคอยตอบทุกคนอยู่ในคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะแต่บางคลิปดูกันเยอะก็ขอโทษด้วยนะคะที่ตอบไม่ทัน
จ้า จ้า
เหมือนคลิปนั่นคนดูไป 3-4 หมื่นกว่าก็คือคอมเมนต์ก็มาหลายหมื่นมากก็ ขอประทานโทษด้วยค่ะตอบไม่ทัน นะคะคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ